คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ ตารางวันนะครับของมังกรทอง เข้ามาแล้วชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขนะครับ เด็ดๆ แม่นๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับ สูตรจากทางช่องนะครับ ก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นอยู่ที่ เก้า กับ แปด นะครับ เสียดายนะครับแอดคิมรีบเกินไปนะครับ ตัวเจาะนะครับรีบรีบเกินเลยไม่ได้เจาะ กลับหัวให้นะครับ ปกติได้ เก้าแปด ก็ต้องกลับให้ แปดหก นะครับ งวดนี้ไม่รู้เป็นไรรีบนะครับถ้าเห็นเก้ามาเมื่อไหร่แอดคิมกลับให้ทันทีเลยนะครับงวดที่แล้วไม่ได้กลับหัวให้นะครับ ก็บางท่านก็ได้กลับเอาเองอยู่นะครับ ได้แปดหก นะครับ สายรูดก็ได้อยู่ หกแปดแปดหก แอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับ ชุดวินของมังกรทองนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคย จะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมสูตรตารางวันของมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ สองตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับ ในเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เดินทางมาถึงครั้งที่สาม สามครั้งนะครับ ตัวเด่นก็เข้าทั้งสามอยู่นะครับ ที่พี่น้องยังไม่ได้หลุดได้ลุย ยังไม่ได้พลาดงวดที่แล้วก็ให้แปดกับเก้า นะครับ สำหรับข้อสอบออกอยู่ที่สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หกนะครับบางที่เอาสอง หนึ่งนะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาหนึ่ง หนึ่ง นะครับบางที่ก็หนึ่ง เจ็ดนะครับข้อสอบล่างไม่เหมือนกันสำหรับเจ็ด แปด หกบนด้วยกันนะครับผมมิสิพี่น้องนะครับเจ็ด แปด หกบนด้วยกันหรือว่าแปด หกบนนะครับงวดนี้แอดคิมรีบเกินไปนะครับลืมกลับหัวให้ นะครับได้แปด เก้า เก้า แปดอยู่นะครับแต่ว่าลืมกลับให้นะครับบางท่านก็กลับเองก็น่าจะได้อยู่ นะครับรีบเกินไปนะครับก็ถือว่ามาอยู่นะครับตัวเด่นสำหรับใครที่อยู่ในบ้านนะครับไม่พลาดนะครับงวดที่แล้วเต็มเบ้ลนะครับงวดนี้ก็มาอีกรับสายด่วนได้มาประมาณทุ่มครึ่ง ได้มาเจ็ดได้มาห้ากับแปดนะครับรับสายด่วนถ้าใครกลับหัวลงแตกสามตัวนะครับเจ็ด แปด เก้า นะครับก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับรับสายด่วนอันนี้ได้มาประมาณทุ่มส่งเข้าบ้านนะครับสายวิ่งสายลูดสายเจาะนะครับก็ได้อยู่นะครับหกแปด โอเคนะครับพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับของตารางวันของมังกรทอง แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทอง ก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงิน แล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนา สำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับผม ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ สำหรับสูตรมังกรทองเข้าดีต่องวดนะครับแอดก็จะใช้สูตรนี้ นะครับสูตรสูตรยังไม่หลุดนะครับตารางวันก็ถือว่าผ่าน งวดที่แล้ววันพุธนะครับมานะครับผมสองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับท่านไหนเอาเป็นสองหนึ่งเป็นเกณฑ์หน้าก็ได้อยู่นะนะครับแปดหกหกแปดนะครับพี่น้อง นะครับแอดจับแปดจับได้แปดกับเก้านะครับลืมกลับหัวนะครับบางท่านกลับได้อยู่นะครับแปดหก นะครับเด่นแปดด้วยนะครับก็ยินดีพี่น้องที่โชคดี ต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขหกนะครับเลขสามเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งเลขแปด นะครับเลขศูนย์ ศูนย์กับแปดก็เลขส่วนเกินจุบคู่จุบวินได้เหมือนกัน วันนี้นะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับที่พี่น้องของมังกรทองนะครับจะใช้สูตรมังกรทองตั้งหกตัวนะครับจะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสามเลขสี่ นะครับเลขเจ็ด นะครับศูนย์ ศูนย์ สาม สี่โทษทีศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หกนะครับแปด นะครับจะใช้ อ่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ โอ้ยโทษทีตาลายศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง สาม หก เจ็ด แปดนะครับชุดวินจดไว้แคปไว้นะครับ สำหรับนะครับตัวเด่นเน้นลูดชอบก็ตามสายวิ่งสายลูด เน้นรูดนะครับอยู่ที่หก แล้วก็แปด สายวิ่งสายรูดรูดหกกับแปดนะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับหกแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ เน้นรูดเลยนะครับชอบรูดเลย นะครับจะเจาะให้อยู่ที่ศูนย์หก หกศูนย์ศูนย์หก นะครับแล้วก็ หกศูนย์ศูนย์หกนะครับหกหนึ่งหนึ่งหก นะครับหกหนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับประมาณนี้ สำหรับเด่นหกนะครับสำหรับก็กลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์หกถ้ากลัวพลาดเนาะ ศูนย์หก หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปดนะครับหกสี่ที่คัดออกไปก็ได้ นะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับเจาะห้าคู่โอกาสพลาดมันจะน้อยแอดคิมจะส่งเข้าบ้านห้าคู่นะครับสำหรับตัวเด่น จะมีเลขผสมด้วย สำหรับตัวที่สองนะครับสูตรบวกออกมาได้ที่สุดก็คือเน้นรูดนะครับอยู่ที่แปดจะมีศูนย์แปด แปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกมีแล้วก็เป็นแปดเจ็ดเลย นะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับจากทางช่องนะครับจดไว้แคปไว้ถ้ากลัวพลาดนะครับก็เป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งแปด แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด แปดหกก็ได้นะครับเอาชุดใหญ่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับชุดวินในตารางตัวเด่นก็ระวังหกหนึ่ง แปดหนึ่ง หกเจ็ด แปดเจ็ด นะครับสำหรับสองตัวเด่นเน้นหลูดนะครับงวดที่แล้วก็มาอยู่นะครับไม่ได้พลาดนะครับ สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับพี่น้องก็แอดก็จะใช้เลขผสมนะครับเป็นหนึ่ง เจ็ดนะครับแปด เจ็ดนะครับเป็นเลขผสม สาม หก แปด สี่เลขในตารางนะครับแล้วก็สาม หนึ่ง แปด สี่อันนี้ก็เลขในตารางนะครับสำหรับหกตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปดนะครับสำหรับข้อสอบหกตัวจดไว้แคปไว้นะครับ สำหรับเบิ้ลก็ระวังหก หกกลับหัวด้วยนะครับไม่กลับไม่ได้หกกับเก้าตัวเดียวกันอันนี้แอดคิมก็จะกลับให้เลยเมื่อเมื่อกี้ลืมกลับให้ หรือถ้าพี่น้องจะชื่นชอบกลับหัวด้วยนะครับเป็นอ่าศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง นะครับแล้วก็เก้า เจ็ดนะใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่เหมือนงวดที่แล้วแอดคิมลืมกลับ หกกับเก้ามันตัวเดียวกันกลับไว้เลยนะตัวเด่นเมื่อเมื่อกี้ถ้ากลับไว้บนพี่น้องบางท่านก็จะได้อยู่นะแปดเจ็ดแอดคิมรีบลืมกลับ นะปกติจะกลับนะเห็นหกกับเก้ามาเนี่ยไม่ได้เลยกลับอย่างเดียว แล้วก็แปดแปดให้สามคู่ โอเคนะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอ เอฟ ซี พี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบสูตรนะครับตารางวันมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวนะครับหรือว่าชอบเลขวิ่งนะครับบนวิ่งล่างก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพอขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ